สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงชาวอุดรนะครับพร้อมกันครั้งหนึ่งเลย สุดยอดสุดยอด น่ารักมาก ดีใจมากนะครับวันนี้ที่ได้มาที่อุดรนะครับมาเจอกับพี่น้องชาวอุดรทุกคนนะครับเมื่อกี้ตั้งแต่ลงสนามบินแล้วนะฮะ อะไรนะ กรุงเทพก็มาขอเสียงกรุงเทพหน่อยเร็ว ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเยี่ยมยอดไปหมดนะฮะ อาจจะเย็นๆใจเย็นๆเรากรี๊ดกันทุกงานกรุงเทพนะฮะ นะฮะดีใจมากที่มาวันนี้นะครับตั้งแต่ลงเครื่องแล้วเมื่อกี้แบบว่ามาต้อนรับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อะไรครับอะไรครับ ทางนู้นเรียกร้องอะไร ต้องขอโทษนิดนึงนะครับตอนนี้สื่อสารกันด้วยเสียงอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดสื่อสารกันด้วยหัวใจเนี่ยรู้เรื่องแน่นอน ถ้ามีอะไรใช้ใจส่งมาอย่าเพิ่งใช้เสียงนะครับเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง จ๋าจ๋าเมื่อกี้ใช้ใจมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าไง เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ นี่ โอ้โห นี่ทุกคนน่ารักขนาดนี้ถ้าเป็นไปได้อยากไปนอนที่บ้านเรียงตัวแล้วเนี่ย โอ้ยคนอุดรไม่ว่าจะรักตัวสงวนตัว คนนี้ โอ้ ยตายตายตาย พี่เดอะสตาร์รับไม่ได้อ่ะ คือแบบเกิดมาไม่เคยเสียตัวให้ใคร เกิดมาไม่เคยเสียตัวให้ใคร แต่ว่าเคยเสียใจครั้งหนึ่ง ให้เธอคนเดียว เยี่ยมยอดคนเราจะบ้านนอกได้ขนาดนี้นะฮะ ไปฟังเพลงกันดีกว่านะฮะ ตอนแรกเพลงแรกเป็นเพลงชอบมาจีบนะครับเพลงเร็วๆสนุกสนานไปนะครับเพลงต่อไปนี้จะเป็นอะไรครับอะไรครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรฮะ ฝากอะไรนะฮะ ผ้าพันคอใส่ตอนนี้ได้ไหมโอ้ขอบคุณครับใส่เลยก็ได้เราไม่ขัด ต้องนะครับช่วยซูมไปที่หน้านิดนึงนะครับที่จะแต่งตัวตัวเอง อะไรครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า อะไรครับพอแล้ว จริงๆนะ อ๋อ มีตุ๊กตาไหมอันนี้คงไม่ต้องถือร้องทั้งงานนะฮะ ขอบคุณมากที่ให้ความอบอุ่นกับฤทธิ์หนาวมากนะครับอีสานบ้านเราหนาวแล้วนะครับดีใจมากเลยนะครับเราไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับเพลงต่อไปที่จะร้องนี้นะครับเป็นเพลงที่ทุกคนต้องชอบแน่นอนนะครับความหมายดีมากนะครับแพ้ใจครับ ใครร้องได้บ้างขอยกมือขึ้นหน่อย ขอบอกมืองามๆขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงไหม จริงไหม เรื่องจริง โอ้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 ตาย my god โอ้ตาย my god มีโอ้ยขอโทษนะครับ หัวนี่จะมุดพื้นอยู่แล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าเป็นเรื่องของเงินต่อให้ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่นี่ก็ไม่หวั่นนะ รู้สึกมีกำลังใจมาก เดี๋ยว ใส่ไว้อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับอาจจะมีคนทำร้ายร่างกายก็ได้ หาผ้าพันคออันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ อ่ะ ยังก็ พูดไทยจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอีสาน ไกลแค่ไหนก็ได้ยินนะ ท่านนี่ว่ายังก่อเมื่อกี้นะ โอ้ยบางคนบอกว่าหนูฟังไม่ออกค่ะ แหม พี่ดูจากหน้าน้องแล้วน้องแบบ professional เลยนะ ล้อเล่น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  นะฮะ มีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขเนาะนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะเรียกว่าคืองานนี้ดีมากเลยเอาริทนะครับพี่โตโน่แล้วก็เซนมาออกงานด้วยกันได้โอ้โหแบบตั้งแต่ออกจากบ้านเดอะสตาร์มาถ้าไม่ใช่ปีแรกๆเนี่ยแบบหาคิวยากมากที่จะแบบมาเจอด้วยกันนะครับตั้งแต่2 คน 3 คนขึ้นไปเนี่ยวันนี้แบบได้มาแบบดีใจมากจริงได้มาพบปะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เราต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันทำงานนู่นนี่นั่นไปนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็แบบมาเจอกันด้วยความคิดถึงอะไรอย่างนี้ นะ โอ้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  มีคนตะโกนขึ้นมาว่าไอรีนเจ้าก็รอแท้ ขอโทษนะครับคือนี่ก็ไม่ใช่คนมักย่องนะครับ แต่ว่าเวลาส่องกระจกทุกวันก็เจอกับความเป็นจริงอย่างนี้อยู่แล้ว งอนแล้วไม่พูดแล้ว ร้องเพลงกันดีกว่านะครับอ้าวข้างล่างพร้อมที่จะเต้นกันไหมฮะ เต้นได้ไหมอัดกันขนาดนี้เต้นได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ